ต้องถ่ายแนวนอนนะ
กดถ่ายไอ้สัตว์ทำไม
มาทำคลิป ASMR ครับนี่ทำให้คุณหลับและทำให้คุณสบายและทำให้คุณมีอารมณ์นะครับ ยืน
ดีแบบกินปกติอะ
เผ็ดนิดหน่อยครับ นี่ก็เป็นคลิป EP 2เดี๋ยว ที่ปากกา
ฟังดิฟังดิ
นี่ก็มาอยู่กับโอ๊ต อยู่กับโอ๊ตนะครับอันนี้ก็โอนะครับมาอยู่ไหนโอมาอยู่ไหน
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย คิวจะแดก
ฟังดิกูจะฟัง
เช็ดเสียงกลอง
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับ tuwat tv นะครับ กับบุหรี่นะครับ
เฮ้ยพังไงแม่เย็ด พังหมด พัง มึงอัดมึงก็เอากล้องไปหา
สวัสดีครับ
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 อันนี้ทำคลิป ASMR นะครับ อันนี้เพื่อนก็กำลังกินครับอันนี้ก็เพื่อนข้างหลังครับปัง อันนี้ก็กำลังทำคลิป ASMR ครับกินอร่อยนะครับ ไม่เหม็นหมดเลย ไอ้ต้าเป่าไม่เหม็นฮอทดอกหมดเลย
เดี๋ยวลองเจอกันใน YouTube ไร้สาระ EP 2
ไป สวัสดีครับอันนี้ก็ขึ้นมาดูเพื่อนซ้อมนะครับ ขึ้นมาดูบรรยากาศการซ้อมครับ อันนี้ก็เพื่อนมาซ้อมนะครับ อันนี้ชื่อไอ้ดอท
ของจริงเนี่ย
บรรยากาศข้างในนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับบรรยากาศนี่ เพื่อนซ้อมลูกทุ่งนะครับ เว้ย เฮ้ย
เป่ากูอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาด่ากันแล้วนะครับด่า อันนี้ก็เจอเพื่อนนั่งอยู่นะครับ นั่งดูโทรศัพท์อยู่นะครับ นั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาซ้อมอยู่ เนี่ย ครับอะไรนะครับ นี่ก็ดูเพื่อนดูโทรศัพท์อยู่ครับนั่งคนเดียว นี่ก็เป็นห้องแบบคล้ายๆนั่งเล่นรอซ้อมนะครับนี่ครับ จะประมาณนี้ มีอะไรจะพูดกับไมค์ไหมครับ
A few moments later.
อันนี้ก็คือไม่พูดอะไรครับเงียบนะครับมองเนี่ยมีมองเนี่ยดู เงียบเงียบเฉย ไม่พูดแต่ขยี้ตาครับ สงสัยชอบแนว ASMR โอ้ข้างนอกคนเยอะมากเลยครับ เห็นไหมเห็นปะ อู้บรรยากาศในโรงเรียนนะครับนี่ กล้องไม่โฟกัสนี่ครับ เราก็อยู่ห้องนี้ครับเขาก็ คนที่ซ้อมก็คุยอะไรไปนะครับ ก็อยู่กับเพื่อนแต่เพื่อนคนนี้ก็ซ้อมเหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็นั่งดูโทรศัพท์ไปครับ คนนี้เขาเป็นไอ้นี่ครับ อะไรวะอินอะไรวะอินเทอร์เน็ตเอ้ยไม่ใช่อินอะไรนะ อะไรนะไอ้ที่อยู่คนเดียวเขาเรียกว่าอะไรอะดอท
Introvert ไอ้สัส
เออ introvert นะครับ <laughs> ครั้งแรกงงครับเฮ้ยมีเสียงคนเดิน ปัง เอ้ามีคนมาพอดีนะครับนี่ เอาต้ามีอะไรพูดกับไมค์ไหม
สวัสดีฮะ
นี่ครับหวัดดีหวัดดีครับ ดอทแค่ขี้มูกบ่อยครับแต่เป็นหวัดนะครับ นี่ก็เพื่อนเริ่มมาแล้วครับ อันนี้ใส่เสื้ออยู่อันนี้ก็นอนนั่งอยู่ครับ ครั้งแรกมีหนึ่งอันนี้ก็มีสองรวมผมก็สามครับอันนี้ เพื่อนนะครับ นี่ครับมานั่งนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้คนนี้เขาไม่ค่อยให้ถ่ายครับ ขอเป็นคนดังใน TikTok ครับเดี๋ยวดัง <laughs> ยิ้มยิ้ม
เอายัง